อาจารย์นกกระจิบแปรขบวนรูปหมากโจมตีหมากแดงก่อน ด้วยโคนขึ้นไปที่ตายอ5เรียกโคนตัวนี้ว่า โคนก้าวร้าว อาจารย์พิพัฒน์ตอบโต้โคนก้าวร้าวด้วยการเดินเบี้ยชอ3ขึ้นมาชอช้าง4โจมตีโคน อาจารย์นกกระจิบดึงโคนถอยกลับมาที่ชอช้าง6อาจารย์พิพัฒน์เดินเบี้ยยอ3ขึ้นมายอ4อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยนอกเบี้ยใน ที่ฉอ4อาจารย์พิพัฒน์ใช้เม็ดกินขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบเดินขุนขึ้น ที่งอ7ในตำแหน่งของขุนวังใน อาจารย์พิพัฒน์เดินเบี้ยริม มาที่ยอ5ไล่โคน อาจารย์นกกระจิบดึงโคนถอยมาที่ฉอ7จังหวะนี้อาจารย์พิพัฒน์ เดินเบี้ยกอ3ขึ้นมากอ4มีจุดมุ่งหมายต้องการที่จะเดินเบี้ยขอ4ขึ้นมาขอ5เป็นเบี้ยสะกดทับโจมตีม้าของหมากดำ อาจารย์นกกระจิบตอบโต้หมากแดง ด้วยการใช้เบี้ย คอ5กินตัดเบี้ยขอ4ของหมากแดง อาจารย์นกกระจิบไม่ต้องการให้หมากแดงเดินเบี้ยมาไล่ม้าเพราะจะทำให้ม้าเสียตำแหน่งนะครับ ท่านผู้ชมนะครับสังเกตวิธีการเดินเบี้ยในช่วงนี้ให้ดีๆนะครับผม ว่าท่านอาจารย์นกกระจิบมีวิธีการตอบโต้หมากแดงอย่างไรนะครับ อาจารย์พิพัฒน์ต้องการได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับจังหวะนี้จึงใช้โคนกิน เบี้ยในคือเบี้ยคอ3นะครับส่วนเบี้ยนอก เบี้ยขอ6ของหมากดำ อาจารย์นกกระจิบยอมเสีย เบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ ยอมมีเบี้ยนอก เพื่อ ทำลายเบี้ยที่ขอ4ทิ้งไปไม่ต้องการให้เบี้ยที่ขอ4บุกขึ้นมาไล่ม้านะครับผม ถือว่าเป็นการต่อรองแลกเปลี่ยนกันนะครับ และจังหวะนี้นะครับ ในตาที่ 17 อาจารย์นกกระจิบนะครับโชว์แต้มการเดินเบี้ย 2 จังหวะเข้าโจมตี หมากแดงนะครับผมจับตาดูจังหวะนี้ให้ดีๆนะครับ อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ย จอ 6 ขึ้นไปจอ 5 โจมตีเม็ด หมากแดงถอยเม็ดกลับไปที่จอ 3 อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นไปโจมตีโคน หมากแดงถอยโคนลงไปที่กอ 3และหมากดำนะครับอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยงอ 5 ขึ้นไปที่งอ 4 เป็นเบี้ยสูงโจมตีเม็ดและเบี้ยคอ 3 ของหมากแดง จังหวะนี้อาจารย์พิพัฒน์ตั้งรับด้วยการใช้เบี้ยคอ 3 กินขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินขึ้นไปโจมตีเม็ด ท่านผู้ชมจะเห็นว่า หมากดำได้เบี้ยสูงและเตรียมที่จะเดินเม็ดไปโจมตีโคนนะครับและเมื่อโคนถอยลงเม็ดตัวนี้จะไปคร่อมโคนคร่อมม้านะครับนี่คือแต้มศอกกลับของหมากดำนะครับ ในตานี้นะครับ อาจารย์พิพัฒน์ ตัดสินใจไม่หลบเม็ดนะครับตัดสินใจเดินม้านะครับขึ้นมาที่ขอ 3ในตำแหน่งของม้าฉงนนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยที่งอ 4นะครับกินเบี้ยจอ 3หงาย อาจารย์พิพัฒน์ใช้โคนกินขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินเม็ด บุกไปที่ขอ 4โจมตีโคน อาจารย์พิพัฒน์หลบโคนลงไปที่ขอไข่ 2อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าเบี้ยของหมากแดงนะครับถ้าหากว่าปูคู่ขึ้นมาเป็นเบี้ยคู่กลางกระดานหมากแดงจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเบี้ย2ตัวนี้มีประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้เทคนิคการเดินในตานี้ ด้วยการเดินม้านะครับไปที่จอ 5เพื่อแลกกับม้าของหมากแดง และโจมตีเบี้ยชอช้าง 4ซึ่งเป็นเบี้ยจุดอ่อนของแดงนะครับ ถ้าหากว่าแดงใช้ม้ากินแลกกับม้าดำนะครับเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบจะกินขึ้นไป ที่ตาจอ 5และเบี้ยตัวนี้นะครับจะคุมเบี้ยของหมากแดงไว้ไม่ให้ปูคู่ขึ้นมา หมากแดง นะครับจะเริ่ม เสียเปรียบนะครับเพราะว่าหมากดำมีเม็ดนะครับผม เพราะว่าเบี้ยของหมากแดงจะไม่มีประสิทธิภาพในการใช้งาน เรามาดูว่าอาจารย์พิพัฒน์จะแก้เกมอย่างไรนะครับ อาจารย์พิพัฒน์นะครับนำเรือยอ1มาที่ชอ1ผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอ8มาที่ชอช้าง8กดดันโจมตีเบี้ยจุดอ่อนที่ชอช้าง4ของหมากแดงนะครับ ในตาที่24ในตาที่25นะครับ อาจารย์พิพัฒน์นะครับตัดสินใจถอยม้านะครับลงไปที่ยอ2นะครับซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นว่าตำแหน่งม้านะครับที่ถอยลงไปที่ยอ2กลายเป็นม้าตั้งรับนะครับซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่แคบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็นม้าตัวผูกเบี้ยตัวนี้นะครับ ในตานี้นะครับเมื่อหมากแดงถอยม้าลงไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือกอ8มาที่ตาจอ8กดต่อขุนของหมากแดงนะครับ มาดูว่าเรือลำนี้จะมีประสิทธิภาพในการใช้งานในอนาคตหรือไม่จับตาดูเรือลำนี้ให้ดีๆนะครับท่านผู้ชม อาจารย์พิพัฒน์ไม่หลบขุนจากตากดนะครับเดินเบี้ยงอ3ขึ้นมางอ4เป็นเบี้ยคู่กลางกระดานนะครับโจมตีม้าของหมากดำอาจารย์นกกระจิบ เดินม้านะครับบุกขึ้นไปที่ตาคอ4โจมตีโคนขอไข่2ของหมากแดง นี่คือการชิงจังหวะบุกเข้าทำก่อนนะครับ โดยที่ในตานี้อาจารย์นกกระจิบไม่เลือกถอยม้ากลับมานะครับเพราะถ้าหากถอยม้าลงมา หมากแดงจะเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ และ หมากแดงจะมีเบี้ยคู่กลางกระดานนะครับจะดีขึ้นนะครับ แต่ในตานี้อาจารย์นกกระจิบนะครับไม่ถอยม้าลงมาแต่ตอบโต้หมากแดงด้วยการเดินม้าไปที่คอ4โจมตีโคนขอไข่2ของหมากแดงทันทีนะครับ ทำให้หมากแดงต้องหาตัวมาผูกโคนนะครับ อาจารย์พิพัฒน์นำเรือกอนะครับมาขอ1ผูกโคนไว้ และในตานี้นะครับ ในตาที่27อาจารย์นกกระจิบนะครับโชว์แต้มม้าลอยฟ้า นะครับท่านผู้ชมจับตาดูในตานี้ให้ดีๆนะครับผมเพื่อที่จะจดจำแต้มดีแต้มเด็ดไปใช้ในการเล่นนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับมองเห็นว่าเรือที่จอ8ของตนเองนะครับกดต่อขุนของหมากแดงไว้ และเบี้ยของหมากแดงมีประสิทธิภาพค่อนข้างรุนแรงมาก อาจารย์นกกระจิบมีม้านะครับที่คอ4จับกินโคนที่จอ3ไว้ และในตานี้นะครับอาจารย์นกกระจิบโชว์แต้มม้าลอยฟ้าทำลายจังหวะของหมากแดงนะครับด้วยการยกม้าไปที่ตางอ5ให้เบี้ยของหมากแดงนะครับกินม้า และอาจารย์นกกระจิบจะใช้เรือนะครับกินโคนรุก และท่านผู้ชมจะเห็นว่า ถ้าหากหมากแดงกินม้านะครับเบี้ยของหมากแดงจะเป็นเบี้ยซ้อน เบี้ยที่เคยคู่กันอยู่กลางกระดาน นะครับจะ มีประสิทธิภาพที่ลดลงทันทีนะครับและกลายเป็นจุดอ่อนนะครับให้โคนของหมากดำขึ้นไปจับกินเบี้ยซ้อนนะครับท่านผู้ชม นี่คือแต้มเด็ดนะครับแต้มม้าลอยฟ้าสวยงามมากๆนะครับผม ในตาที่28นะครับ อาจารย์พิพัฒน์ตัดสินใจเดินเรือนะครับขึ้นมาชอช้าง3เพื่อผูกโคน ทำให้อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้ม้าที่งอ5นะครับกินแลกโคน นะครับ หมากแดงนะครับ กินม้า อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเรือ ทำให้หมากดำนะครับได้เปรียบสักหมากแล้วนะครับตอนนี้ หมากแดงใช้ขุนกินม้าที่จอ3ในตาที่30อาจารย์นกกระจิบนะครับ ลำเลียงโคนขึ้นไปที่งอ6สถานการณ์หมากตอนนี้นะครับผม หมากดำนะครับมีเรือนะครับ สู้กับ ม้าของหมากแดงนะครับ ตอนนี้หมากดำได้เปรียบสับหมากนะครับท่านผู้ชม ในตาที่31อาจารย์พิพัฒน์หลบขุนจากตากดนะครับมาที่ตา งอ3อาจารย์นกกระจิบนะครับโชว์แต้มเด็ดในตานี้นะครับด้วยการเดินเบี้ยเข่าลอยขึ้นไปนะครับที่ฉอ5โจมตีเบี้ยของหมากแดงที่จอ4และโจมตีเบี้ย ของหมากแดงที่ชอช้าง4นะครับ และการเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปทำให้โคนของหมากดำนะครับเตรียมขึ้นไปที่ตาฉอ6สวยงามมากๆนะครับการเดินเบี้ยเข่าลอยในตานี้ อาจารย์พิพัฒน์ตัดสินใจใช้เบี้ยจอ4นะครับกินขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบใช้โคนนะครับที่งอ6ขึ้นไปงอ5ตั้งแท่นในตำแหน่งกลางกระดานนะครับสวยงามมากนะครับ อาจารย์พิพัฒน์นะครับดึงม้านะครับไปที่งอ2จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือมายึดครองที่ตาคอ8เพื่อรอจังหวะถ้าหากว่าหมากแดงเดินโคนขึ้นมาที่ขอ3นะครับ อาจารย์นกกระจิบจะนำเรือนะครับไปตีรุกที่คอ3นะครับเพื่อบุกเข้าทำก่อน อาจารย์พิพัฒน์นะครับ ในจังหวะนี้นะครับ อาจารย์พิพัฒน์เดินม้านะครับ ม้ายอนะครับขึ้นมาที่ฉอ3โดยที่ยอมเสียเบี้ยตัวนี้เลยนะครับ เบี้ยชอช้าง4เหตุใด หมากแดงจึงยอมเสียเบี้ยชอช้าง4นะครับผม แสดงว่าต้องมีแผนการอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าหากว่าหมากดำหลงกลนะครับไปกินเบี้ยชอช้าง4ฟรี โดยลืมพิจารณาให้ดีๆนะครับ หมากแดงจะเดินม้านะครับมาที่จอ5ตีรุกนะครับตีรุกคาดกินเรือทันทีและสถานการณ์จะพลิกล็อกนะครับกลับมาเป็นหมากแดงได้เปรียบถึงชนะเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับจะเห็นว่าหมากแดงมีแผนการนะครับผมหลอกให้กินเบี้ยนะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่หลงกลนะครับรู้ทันจึงเดินโคนขึ้นไปฉอ6เพื่อป้องกันไม่ให้ม้ามาตีรุกนะครับ จังหวะนี้อาจารย์พิพัฒน์เดินโคนขึ้นมาขอ3ไล่กินเม็ด อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินเรือไปคอ3ตีรุก อาจารย์พิพัฒน์หลบขุนลงไปที่จอ2อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินเบี้ยคว่ำนะครับไปที่ก5ผูกเม็ด และจังหวะนี้อาจารย์พิพัฒน์นะครับเสี่ยงเล่นแล้วนะครับใช้โคนแลกกับเม็ดและเบี้ยนะครับเพื่อตอบโต้หมากดำบ้าง อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินขึ้นไป อาจารย์พิพัฒน์ใช้เรือกิน นะครับที่ขอ4อาจารย์นกกระจิบนะครับค่อยๆเดินขุนนะครับมาคอ7ผูกเบี้ยนะครับ อาจารย์พิพัฒน์นำเรือมาขอ5จับกินโคน อาจารย์นกกระจิบนะครับไม่เห็นแก่กินเบี้ยตัวนี้นะครับเพราะว่าโคนถูกจับกินอยู่นะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือนะครับมาจอ8ตีรุกนะครับ และเตรียมนำโคนบุกขึ้นไปที่ตาจอ4นะครับ หมากแดงหลบขุนนะครับไปที่ฉอ2จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกขึ้นไปที่ตาจอ4นะครับผม โคนแต้มนี้สวยงามมากๆนะครับผมเตรียมที่จะไปตีรุกนะครับเพื่อกินม้า นะครับเตรียมที่จะกินตัดม้านะครับและเตรียมที่จะนำเรือไปซ้อนนะครับ หมากแดงก็คือ เสียเปรียบถึงแพ้แล้วนะครับผม เมื่อท่านอาจารย์พิพัฒน์พิจารณาแล้วเห็นว่าตั้งรับต้านไม่อยู่นะครับจึงยอมแพ้ไปในตานี้นะครับผม